วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสง ชาแนลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเจอกันนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ตามเวลาปกติ เวลาใกล้สิค่ำ เวลายามมื้อแลงนะครับ พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะ มาพ้อพี่พ้อน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นประจำประจำเนาะพี่น้องเนาะ นำแนวทางนะครับ แนวทางเลขซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลมาฝากพี่ฝากน้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะ ตามปกติตามธรรมเนียมประเพณี อากาศฮ้อนอยู่เด้อพี่น้องช่วงนี้นะครับ ฝนฟ้าฝนก็รู้สึกว่าสิค่อนข้างสิเงียบเหงา หรือว่าฝนขาดวันต่อไป ตามภาษาอีสานภาษาบ้านผมเนาะ ทางเมืองสกลนครนี่เพิ่นว่าฝนขาดนะครับ ฝนขาดหรือว่ามันแล้ง หมายความว่าฝนขาดช่วงมันต่อไป บ่แม่นแล้งหรอกพี่น้อง บ่ถือว่าแล้ง เพราะว่าหลายที่หลายหอ หลายที่หลายแห่งหลายทุกที่นั่นแหละนะครับ ยังมีน้ำขังน้ำโหงอยู่เนาะนะครับ ช่วงนี้ข้าวอยู่ในนากะกำลังแตกกกแตกกอนะครับ เอา ก็ให้ได้ข้าวหลายๆ เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เฮ็ดนาเฮ็ดไร่ปีนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าฟ้าฝนชลทานก็ค่อนข้างสิดีอยู่ พอสมมาพาควรสำหรับต้นปีนะพี่น้อง แต่ว่าปลายปีจักสิเป็นจั่งใด เอ้า ลองเบิ่งพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้สิวันเพ็ญ เอ้ย ใกล้สิหมดเดือน 9 แล้วพี่น้อง ถ้าบ้านผมเรียกว่าแรม หรือว่าศีลดับนะครับ หรือว่าใกล้แล้วเด้พี่น้อง ใกล้สิฮอดบุญข้าวประดับดินแล้วเด้พี่น้องนะ ตามภาษาอีสานบ้านผมเนาะ เนี่ย ถ้าว่าจะเป็นภาษากลาง หรือว่าเป็นทางภาคกลางภาคใต้ก็จะยังไม่ถึงนะพี่น้อง หรือถึงหรือบ่ ผมก็บ่แน่ใจนะ เพราะว่าประเพณีแต่ละที่ประเพณีแต่ละแห่งก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละท้องที่ครับ อย่างสกลนครบ้านผมนะครับ ก็ดูของหน่อย อย่างสกลนครบ้านผมกับบางที่ก็ประเพณีแต่ละอำเภอก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้องนะครับ ตามประเพณีไผมันเนาะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งไปชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งคำเตือนก่อนนะพี่น้องนะ คำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดย่อมมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ พี่น้องก็คำนวณเด้อ อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนัก ล้วนแล้วแต่เป็นการคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นนะ คิดคำนวณย้อนหลังเนาะพี่น้องเนาะ แบบเราจะในการใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะครับ ในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ ฝากไว้จักหน่อยพี่น้องนะครับ สำหรับพี่สำหรับน้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะ แชร์ไปให้พี่น้องเฮาได้เห็นหลายๆคู่หลายๆคนกว่าเก่านะครับ สิได้เปิดค่าการมองเห็นให้พี่ยู เพิ่นเห็นว่า ช่องนี้ก็มีผู้เบิ่งอยู่ตัวนี่ พะนะว่าให้เพิ่นได้เปิดค่าการมองเห็นกันไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอานะครับ ก็ต่อกันอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้อง ต่อกันไปอีกสักก่อน บ่หันหยุดวิดีโอไว้แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ มาต่อกัน เพราะว่ามีการคุยกับพี่กับน้องเฮาที่มาหน้าร้านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง ก็เลยเสียเวลาไปนิดนึงนะครับ ก็ต่อกันไปก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นำแนวทางของเจ๊คำนวณแม่นนะพี่น้องเนาะ งวดก่อนนะครับ งวดก่อนให้มาตัวใดแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งแอดหาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ วันที่เท่าไหร่ วันที่ 16 เนาะ โอ้ย ผมก็ลืมไปละพี่น้อง <laughs> นะครับ เนี่ย โอ้ บ่แม่น ที่ใส่ละพี่น้อง เดี๋ยวเด้อครับเด้อ ขอค้นข้อมูลเดิมก่อนพี่น้อง บางคนว่าอยากเบิ่งข้อมูลเดิมเนี่ยแอดเอ้ย ซั่นพะนะว่านะครับ ก็เดี๋ยวแอดก็จะค้นหาให้นะพี่น้องเนาะ ค้นหาให้ เบิ่งข้อมูลย้อนหลังนะครับ บางคนก็ต้องการเบิ่งข้อมูลย้อนหลังมาประกอบกันนะครับ เห็นบ่บุนะพี่น้อง ที่ใส่ล่ะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ใจเย็นนะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆ คือน้ำลวกไก่นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ เนี่ย เอาบ่แม่น งวดก่อนพุ่นนี่ ที่ใส่เนาะบัดเนาะ เอาคือบ่เห็นเลยพี่น้อง จังซี่ล่ะครับพุ่นน่ะ หาเทื่อก็หายากยากอยู่นะครับ เนี่ยพี่น้อง งวดก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ตามนี้พี่น้อง ถามว่าหลุดบ่ ก็บ่หลุด บ่เชิงหลุดนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันบ่เข้าตรงๆ พี่น้องเนี่ย 43 73 03 เนี่ย มาเข้า 63 พี่น้องนะครับ ก็ถือว่าเด่นออกกำลังกายไปที่ 3 นะครับ ก็ 3 กับ 7 นะครับ เด่นไปที่ 7 7 บ่มาพี่น้อง มา 6 แม่พี่น้อง <laughs> โอ้ย หลุดไปแต้มหนึ่งนะพี่น้อง ก็บ่ว่ากันพี่น้องนะครับ ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแบบบ่แน่นอนนะพี่น้องเนาะ เป็นอนิจจังคือพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นสอนผู้สอนคนสอนแต่เฮาว่า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังเพิ่นว่า <laughs> นะครับ ลูกกลมๆ เฮ็ดหยังอีหยังก็เกิดขึ้นได้นะพี่น้องเนาะ เอา ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือข้อมูลงวดก่อนนะพี่น้องเนาะ ได้มาประมาณนี้นะครับ งวดก่อนให้มาสูตรที่ 1 ให้มา 07 470 นะครับ งวดนี้ก็ยังคือเก่าอยู่เด้พี่น้อง งวดนี้ก็มาตัวเก่าพี่น้อง มา 470 เนาะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เบิ่งของเก่าไปซะก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะ เอ้าเขียนผิดซ้ำมาที่นี่ <laughs> โอ้ฝ่าวหลายพี่น้อง เป็นงวดนี้เป็นสัญจรนะครับสัญจรออกที่จังหวัดตราดนะครับจังหวัดตราดนะพี่น้องเนาะต่อเต่ารอเรือสระอาดอเด็กนะครับผมก็จะสับสนอยู่ในบางเทื่อบางที่จะมาตราดกับตากนะครับเพราะว่ากะที่จริง เขามันภาษากะมันโตใกล้กันพี่น้องบางเทื่อบางที่ตาดเป็นตากตากเป็นตากจริงๆนะครับก็เพราะว่ากันนะพี่น้องเนาะคนอีสานอย่างว่านั่นแหละเนาะบางทีก็ พูด ภาษากลางก็อาจจะเพี้ยนนะครับผิดพลาดผิดเพี้ยนประมาณนี้นะครับ ก็บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะเพราะว่าภาษาถิ่นของใครของเราเนาะพี่น้องทางฟังทั้งพี่น้องทั้งสุรินทร์ทั้งบุรีรัมย์จังซี่เพิ่นก็อาจสิออกทั้ง ผุนทั้งต่างประเทศนิดนะครับทั้งอุบลจังซี่เนาะพี่น้องเนาะทั้งอุบลก็อีกสำเนียงนึงเนาะแต่ทั้งสกลนครนี่ก็อีกแบบนึงเด้พี่น้องเนาะแต่ทั้งร้อยเอ็ดทั้งยโสธรก็แบบนึงแล้วเอาก็ว่ากันไปพี่น้อง วันที่1เดือน9นะพี่น้องเนาะวันที่1เดือน9ปี68สูตรที่1ช่วงนี้แอดติดธุระพี่น้องก็ บางเทื่อบางที่ก็ หาทางประทันครับบางเทื่อบางที่ก็ได้เนาะมื้ออื่นก็สิไปธรรมสัญจรไปกับพระคุณเจ้าคุณพี่น้องคันบ่ไปกับพระก็บ่ได้แนวทางพี่น้องเอ้ยเว้าซะง่ายๆ <laughs> บางเทื่อบางที่ก็ไปเอาน้ำพระคุณเจ้าแน่ไปเอาน้ำพระสงฆ์องค์เจ้าแน่บางเทื่อบางที่ก็ไปเอาน้ำพี่น้ำน้องที่ฝันมิดมันแน่สิเนาะนะครับมื้อนี้ก็ไปพ้อครูบาอาจารย์ท่านนึงอยู่ดอกนะครับพระอาจารย์ธุดงค์สายป่านะครับพระอาจารย์ธุดงค์วัดป่าสดอกเนาะนะครับก็พ้อเขาอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ซั่นเพิ่นว่า งวดที่ผ่านมาหลุดอย่างแห้งว่าซั่นเพิ่นก็ขออภัยหลายอยู่ดอกเพราะว่า <laughs> โอ้ยบ่เป็นหยังเนาะอาจารย์สำหรับผมก็ได้เนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้นั่นแหละนะเพราะว่า ลูกบอลกลมๆไม่เข้าไม่หลุดนะครับเป็นธรรมดาพี่น้องบ่ได้ว่ากันเด้พี่น้อง จังแอดมินนี่ก็ยอมรับนะครับเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าบางเทื่อบางที่เข้าตรงๆก็ว่าเจ้าของแม่นนะครับบางเทื่อมันหลุดก็จักสิว่าจังได๋พี่น้องเนาะครับพี่น้องเพราะว่าผู้เพิ่นหมุนอยู่บางกอกตามปกติเนาะแต่ว่าเพิ่นหมุนงวดนี้เพิ่นสิหมุนอยู่จังหวัดตราดนะครับ ผู้บอกอยู่สกลนครนี่บางเทื่อบางที่ก็โอ้ลำบากอยู่เด้นะครับ <laughs> สูตรที่2นะครับสูตรที่2นะครับ มื้อนี้แอดมินก็ไปพูดนะไป เขาเอิ้นว่าไปซอยการซอยงานนะครับทั้ง งานขาวดำพี่น้องของพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสนะครับวัด บ้านเลาะไกลไปแอดมินนี่แหละนะครับไป เกี่ยวกับงานขาวดำนะพี่น้องไปเพิ่นว่าถ้าภาษาราชการคือว่าพระภิกษุมรณะเนาะพี่น้องเนาะพระสงฆ์พระภิกษุเพิ่นมรณภาพแต่พ่อก็ ไปทำบุญไป อิหยังประมาณนี้ไปบูชาผ้าไตรไป เกี่ยวกับบุญมันไปเนาะพี่น้องบุญงานขาวดำเนาะพี่น้องเนาะ จับชุดนะครับจับชุด มื้ออื่นก็สิไปธรรมสัญจรนะครับมื้อฮื้อก็สิเป็นบุญเขาประดับดินบ้านเฮาตัวแต่ละหมู่บ้านแต่ละทีนะครับที่ นิยมทำบุญเดือน9เดือน9ข้างแรมเดือน10เดือน9แรม15ค่ำเนาะเป็นเขาเอิ้นว่า ศีลดับภาษาต่อไปนะครับพี่น้องเนาะศีลดับ แม่นบ่เด้อเดือนคีกดับคู่14ค่ำเสร็จแล้วพี่น้องว่าผมก็เว้าผิดตัว เดือนคีกดับคู่นะพี่น้องก็คือ มื้อ14ค่ำเนาะมื้อฮื้อนะครับมื้อฮื้อ เอ้ยแม่นบ่มื้อฮื้อแม่นอีหลีนะครับมื้อฮื้อวันที่23มาเป็นวันเสาร์ จังได๋ก็ฮอดมื้อวันเสาร์ก็จังไปทำบุญกันเรียบร้อยพี่น้องนะครับโชคดีจงเป็นของท่าน โชคดีทุกท่านพะนะว่าเอ้า เจ๊คำนวณแม่นงวดวันที่1เดือนกันยายน2568นะครับสู้สัญจรนะที่จังหวัดตราดนะพี่น้องเด้อ สำหรับข้อมูลจังหวัดตราดแอดก็เสนอไปแล้วนะพี่น้องแอดก็เว้าไปแล้วนะครับในคลิปก่อนนะพี่น้อง สูตรที่1นะครับสูตรที่1ให้มาที่470นะครับซึ่งงวดก่อนกับ470พี่น้อง สูตรที่2ให้มาที่4กับ1พี่น้อง4กับ1แม่นบ่ล่ะเฮ้ยพี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวแอด มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องมึงได้มันออกตัวใดล่ะเฮ้ย อ๋อ65โอเคแม่นถูกต้องนะพี่น้องเนาะ8 9 10โอเคถูกต้อง สูตรที่1ให้มาที่470สูตรที่2ให้มา4กับ1นะพี่น้องเนาะจับชุดได้ที่44 41 74 71 04 01โชคดีทุกท่านนะครับเจ๊คำนวณแม่นนะพี่น้องเด้ออ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะสำหรับแนวทางของเจ๊คำนวณแม่นเนาะบางเทื่อบางที่ก็ปานจับว่างขึ้นกันพี่น้องบางเทื่อบางที่ก็หลุดไก่ปานยังพี่น้อง <laughs> มันก็ธรรมดาคือแอดว่านั่นแหละพี่น้องเนาะมันธรรมดาเพราะว่ามีเขาไม่หลุดนะครับแนวมูนี่ก็เป็นแนวที่ว่า50 50ทุกอย่างล้วนเป็นไปได้หมดนะครับบ่ว่าสิเป็นการเข้าเต็มๆเข้าไม่ได้กลับหรือว่าเข้าตรงๆหรือว่าบางครั้งก็หลุดตรงๆหลุดแบบบ่มีอีหยังเลยพี่น้องบ่เหลือจักตัวอีหยังประมาณนี้ก็มีคือกันนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นมั่นใจไปทั้ง งวดนี้เด่น4สิมาบ่พี่น้อง ว่าเด่น4สิมา1ซะบ่คือใด <laughs> นะพี่น้องเนาะแต่ว่าแอดมัก4นะทองหลายเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ41 44 47 4 74 71 04 01นะครับแนวทางของเจ๊คำนวณแม่น งวดวันที่1สิงหางวดวันที่16เอ้ยงวดวันที่1โอ้ย <coughs> ว้าย แมงไม้จะได้บินมาเข้าปากคนพี่น้อง <coughs> ขออภัยหลาย ประมาณนี้พี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอไว้ที่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ นะครับ สุขุสุขคนนะครับเด้อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแสนล้าน <coughs> โอ้ย แม่งมาเขาตักข้อพี่น้อง เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวจะเป็นแสงหลังเมื่อสุขุสุขคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ เจ้าของข้อมูลเจ๊คำนวณแม่น ขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลของเจ๊คำนวณแม่นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ